สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์สาขานะครับสาขา1นะครับอยู่โกดัง3ของเพชรยนต์นะครับตรงนี้จะเป็นโซนรถเข้าใหม่ทั้งหมดนะครับจะมีนะครับรีโวที่เข้าใหม่วันนี้นะครับจัดมาให้เนี่ยจะเป็นตัวแคปนะครับ2คันนะครับเกียร์ออโต้นะครับย้ำเป็นเกียร์ออโต้ตัวหน้าหล่อตัว J พัทนะครับปี 19 2 คันนี้นะครับไม่ประมาณ150,000 160,000นะ2คันนี้ราคาไม่ถึง 400,000นะครับซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับเรียกว่าเป็นกระบะเนี่ยนิยมใช้เลยนะครับนิยมใช้นะครับในเมืองนอกเมืองได้หมดเลยขับง่ายขับดีขับสนุกนะครับตัวรถแต่สังเกตเลยนะเป็นตัวโฉมหน้าหล่อหน้าเดียวกันนะครับตัวกระจังหน้าสีดำ piano black แบบนี้นะครับ อีกคันหนึ่งนะครับเป็นตัว4ประตูยกสูงนะครับโฉมเดียวกันนะครับหน้าเดียวกันแต่ว่าเป็น Revo 2.4 Prerunner นะครับ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับออกใหม่ตัวนี้ออกใหม่ประมาณ 900,000 กว่าตัวนี้ออกใหม่ประมาณ 700,000 กว่านะครับ ราคาถูกลงครึ่งๆนะครับหายไป 50% แล้วนะครับ ซื้อมา2วันนี้คัดสภาพให้แล้วคุ้มๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้พาดูทีละคันนะครับพาดูทีละคันเริ่มจากตัวรีโวคันแรกนะครับดอกเบี้ยนะครับถ้าเป็นกระบะแคปเนี่ยจะอยู่ประมาณ 3.79 เริ่มต้น4ปีนะครับ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5.79 นะครับใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยเรทผ่อนนะครับอยู่ประมาณ 6,000 ไปปลาย 7,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับสำหรับ2คันนี้นะครับฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับเรทผ่อนเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเรทผ่อนที่นะครับ ผ่อนง่ายผ่อนเบาสบายๆนะครับใครสนใจกระบะ Smart Cab ติดต่อมาได้นะครับ add ไลน์ดีทักได้เลยนะตัวสีขาวตัวเจพัทคันนี้ปี 19 นะครับหน้าหล่อนะครับไฟหน้า multi-reflector ไฟหน้าเดิมแท้ไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้านะครับโครมสวยงามนะครับตัวนี้เป็นตัวรถเดิมสีเดิมโรงงานนะครับไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนส่วนตัวล้อเนี่ยอย่ามีใส่ฝาครอบอัลลอยให้นะครับล้อนะสี่ล้อเลยอย่าใส่ฝาครอบอัลลอยให้นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินเนาะ ตัวรถนะครับ คันนี้ลอง test ได้ลองขับแล้วนะครับขับเรียกว่าขับเนี่ยไม่มีในเรื่องของปัญหาใดๆไม่มีไฟขึ้นโชว์นะครับใช้งานได้ปกติของเหลวอย่าเปลี่ยนให้นะครับทั้งหมดนะอย่าเปลี่ยนให้นะครับแบตเตอรี่เช็คให้ระบบไฟช่วงล่างนะครับเกียร์แล้วก็จะเป็นพวก ในเรื่องของพวกของเหลวต่างดูแลจัดการให้หมดเลยตัวนี้นะครับทะเบียน6447ราคาอยู่ 389,000 บาทนะครับ 389,000 นะครับรถปี 20รถปี 20 นะครับราคานี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ต้นๆนะครับ 7,000 ต้นๆรถเพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะวันนี้ก็จัดกระบะตัวแคปให้นะครับราคานี้ผ่อนอยู่ที่งวดละประมาณ 7,000 บาท 7,000 บาทเนี่ยก็นะครับ 15,000 16,000 ออกได้นะครับ รายได้ 15,000 16,000 ออกได้นะครับและตัวนี้อีกอย่างหนึ่งกระจกเนี่ยไม่ใช่พับมือนะครับเป็นพับไฟฟ้าแต่ถ้าเป็นพวกหน้าใหม่ๆนะครับตัวเริ่มต้นยังเป็นแบบพับมืออยู่เลยนะครับอันนี้ได้พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเรียบร้อยไฟเลี้ยวตัวพร้อมๆนะครับขออภัยลืมบอกไปปีผิดนะครับปี 19 นะ ตัวนี้เป็นปี 19 นะครับและปี 20 จะเป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะครับ สภาพเดิมสีขาวสวยเดิมเงางามนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้ครบๆนะครับแม็กนะครับจะเป็นแม็กล้อกระทะนะสำหรับตัวนี้นะครับยางปี24ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับยางปี24นะครับนี่เห็นไหมแค่ยางก็ 20,000 แล้วนะครับยางก็คุ้มแล้วนะครับ กระจกรอบคันสภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้านะครับสภาพเดิมสภาพสวยเลยนะครับตัวนี้กระจกเดิมนะใครสนใจคันนี้แคปจอโทรหาเป้ได้เลย 389,000 นะครับ 389,000 หูจับโครเมียมสีสันสวยเดิมเงางามนะครับตัวกระบะนี่ก็เรียกว่าแม็กไลเนอร์เอี่ยมๆนะครับใช้งานกันได้ยาวๆนะครับ Z Edition สวยนะครับสวยเดิมดูดีน่าใช้นะครับไฟเบรกไฟถอยทุกอย่างสภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้าเลย สวย คันนี้ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากนะครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้างบอดี้ก็เดิมเช่นกัน CRCL อยู่ครบ นะครับนี่ CRCL อยู่ครบนะครับ ซื้อได้นะครับซื้อได้นะครับเอาใช้งานเนาะ ช่วงล่างหนึบๆแน่นๆเดิมๆแหนบจะเป็นแหนบ6นะครับออกแบบมาเพื่อบรรทุกเลยนะครับ บรรทุกได้นะครับคันนี้เรียกว่าได้เป็นตัน เดี๋ยวขอดูด้านในนิดนึงนะขอดูเลขไมล์หน่อยนะครับ กดกุญแจปลดไขนะครับปึ๊บนี่ครับ มาเปิดดูนะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ได้เป็นเบาะผ้านะครับไม่ซับความร้อนนะครับรถมือเดียวสภาพป้ายแดงนะครับ รถมือเดียวสภาพป้ายแดง ขออภัยแบตหมดด้วยนะครับแบตหมดอีกต่างหากนะครับงานเข้าแล้วนะครับคันนี้แบตหมดนะ มาอยู่ประมาณ160,000นะครับรถมือเดียวเกียร์ออโต้จะเป็นแบบนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับราคาดีนะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนให้ดูตัวอย่างนะครับโครงสร้างนี่ครับเดิมแท้ทุกจุดทุกเม็ดนะครับโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมสวยนะครับนี่เดิมนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับสนใจโทรมาได้เลยนะครับคันนี้โอเคสวยนะครับ เดี๋ยวคันนี้ไปดูอีกคันตัวอีกคันหนึ่งราคาถูกกว่านะครับ ราคาดีนะครับ 369,000 สีบรอนซ์เงิน ตัวสีนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้เป็นสีพื้นดูแลรักษาง่ายขับไป5ปี10ปีก็สีเดิมนะครับเป็นสีคงกระพันไฟหน้าเดิมสภาพเดิมนะนี่ครับไฟหน้าเดิมสภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้านะครับใช้งานได้ปกติสวยๆแจ่มๆแบบนี้นะครับโครมเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวสภาพสวยวิ่งเลยเห็นไหมครับสวยกริบนะครับ แม็กล้อกระทะเหมือนกันนะครับ ล้อกระทะเหมือนกันเดี๋ยวใส่ฝาครอบออนไลน์ ฝาครอบอลลอยให้นะครับตัวนี้จะได้ยางนะครับเป็นยางปีขอบ16นะครับหาปียางก่อน ปี24เหมือนกันโอเคปี24นะครับฟิล์ม60ติดมาแล้วครบนะครับ ฟิล์ม60ติดมาครบนะครับสีสันพิพันธ์รถสภาพเดิมสวยเงางาม สภาพเดิมสวยเงางามนะครับ ท้ายเดิมบอดี้เดิมนะครับท้ายเดิมบอดี้เดิมนะครับ เกียร์ออโต้นะขับสนุกขับมันนะครับขับง่ายด้วยไม่ปวดแข้งไม่ปวดขาไม่ปวดเข่า แต่อยากได้แบบเกียร์ manual มีไหมมีนะครับ3ไปปลาย4ต้นๆน่ะมีเหมือนกันนะครับปีเป็น22 23 24เป้มีครบหมดนะครับ นะครับสีสันผิวพรรณสภาพเดิมนะครับท้ายเดิมบอดี้สวย มีล็อกฝาท้ายด้วยนะครับ โอเค ตัวกระบะเดิมแม็กไลเนอร์เดิมสวยนะครับ ตัวท่อเดิมนะครับแหนบ6แหนบ6นะครับยางอะไหล่อยู่ครบ สวยเดิมเงางามนะครับเฟรมชัสซีเป็นยังไงเรามาดูกัน นี่ครับเฟรมเดิมชัสซีเดิมนะครับรถเดิมนะ รถเดิมนะครับคันนี้ซื้อได้นะครับใครสนใจติดต่อมาได้ 0947894848 นะครับ ตัวนี้มีจอมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับจอกล้องถอยมีครบเลยนะ เดี๋ยวบิดสตาร์ทให้ดู สตาร์ทได้เลยนะครับ สตาร์ทได้เลยนะครับFM AM มีให้นะครับเกียร์ออโต้ กล้องมีจอกล้องหลังกันให้ด้วยนะนี่มีให้ด้วยนะครับครบเลย ไมล์150,000นะ369,000ครับ369,000คุ้มๆไปเลยนะครับเครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมสวยนะครับนี่เม็ดอาร์คสปอตชัดทุกเม็ดทุกจุดนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ ตะเข็บเดิมหัวนน็อตเดิมๆนะครับนี่สภาพเดิมสวยนะครับ สภาพเดิมสวยเลยตัวถังบอดี้เดิมนี่เดิมไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับซีลฝาสภาพเดิมนะครับ ซีลฝาสภาพเดิมนะครับ คันนี้ราคา 369,000 ราคาดีนะแต่ว่าราคาดีเลยนะครับ ตัว J Plus มี 2 คันนะครับถ้าแบบไม่มีเคลลี่บอยนะถ้ามีเคลลี่บอยนะครับจะอยู่ที่ 399,000 นะครับมีให้เหมือนกันปี19นะครับปี19นะอยู่นู่นนะครับหนึ่งคัน ผมบอกเลยนะ ตัวนี้หน้านี้นะครับนิยมใช้หน้าหล่อเนาะขายดีด้วยนะครับแล้วก็นิยมใช้สุดเลยนะครับรถเป็นสวยนะครับดีไซน์เดิมๆสภาพสวยราคาจับต้องได้ 369,000 ผ่อนประมาณ 6,500 6,600 เองนะครับแล้วก็มาดูตัวสูงนะครับนี่เลยตัวนี้เป็นตัวสูง Revo 4 ประตูออโต้ในราคาแค่ 529,000 นะครับผ่อนประมาณ 9,000 บาทนะครับ 529,000 รถปี 19 นะครับ ตัวนี้จะเป็น 4 ประตูนะครับมี Carryboy ให้ครบแม็กขอบ 17 นะครับ ถ้าตัวสูงใช้แม็กขอบ 17 ถ้าตัวเตี้ยแม็กขอบ 16 นะครับห่างกันนิ้วหนึ่งนะครับห่างกันนิดหนึ่งตัวเครื่องเหมือนกันกระจังหน้าต่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ ไฟหน้า multi-reflector เห็นไหมครับหน้าหล่อเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันต่างกันเรื่องช่วงล่างความสูงแค่นั้นเองนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้าภาษีพรบครบต่อให้ครบยางใหม่ๆของ Bridgestone แม็กแท้เดิมโรงงานนะครับซุปโช้คต่างๆสภาพเดิมนะครับสปริงเดิมไม่แต่งไปแล้วไม่อ้านะครับนี่สภาพสวยนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับนี่ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับสวยเลยนะครับหูจับเป็นโครเมียมนะครับหูจับเป็นโครเมียม เดิมสวยเงางามนะครับตะเข็บเป็นอาร์ครอยต่อโครงสร้างชัดๆแจ่มๆแบบนี้นะครับใครสนใจ ติดต่อมาได้นะครับ 094 789 4848 นะครับ เพเนอร์ตัวนี้ยกสูงสวยๆนะครับสนใจ add ไลน์มาทักมาได้เลยนะครับรถสวยสภาพดีน่าใช้นะครับ ถ้ารีโวตัวเซตตัวนี้นะเป้มีให้เลือกประมาณ 7-8 คันนะที่ยังไม่ติดจองนะที่เหลืออีก 30 คันติดจองเรียบนะครับแต่มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มีตัว G อยู่ประมาณ 600,000 บาทนะครับตัว G ก็มีตัว E พัทก็มีและตัว E ก็มีนะครับ 529,000 539,000 เป้มีให้เลือกครบเลยนะครับ อันนี้ยกสูงนะครับน่าสนใจนะครับมีครบหมดเลยนะครับหรือจะเป็นกระบะแคบก็มีแคบยกสูงก็มีราคาอยู่ประมาณ399 410,000นะครับมีครบหมดนะเลขเฟรมชุด4นะครับนี่มีให้ดูแบบนี้นะครับดูได้นะครับ เฟรมเดิมนะครับสภาพสวยนะครับ สตาร์ทดูนะครับสตาร์ทดูก่อนมาเดิมแท้แน่นอนเงางามสภาพเดิมไมล์แสนเดียว นะครับไมล์แสนเดียวเท่านั้นนะครับพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้นะครับเบาะผ้าโครงสร้างเดิม body เดิมสวยนะครับหัวน็อตเดิมเหมือนกัน ตะเข็บเดิมไหมดูเลยบอกเลยว่ารถเดิมนะครับไม่ต้องกลัวนะนี่เห็นไหมเม็ดอาร์คเดิมนะครับ รถนะครับเราขายเกรด A เท่านั้นเลยนะครับ โครงสร้างเดิม body เดิมนะครับใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับคุ้มแน่นอน3คันนี้ราคาถูกสุดอยู่ที่ 369,000 เท่านั้น ด้านหน้าเครื่องนะครับเปิดให้ดูเลยนะครับตัวเครื่องบล็อกเดียวกัน 2.4 ลิตรนะครับ 2.4 ลิตร 150 แรงม้านะครับเครื่องเดิมเครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับคานหน้าโครงสร้างนี่ครับสภาพเดิมนะครับ คานหน้าโครงสร้างสภาพเดิมเลยเห็นไหมครับเครื่องเดิมเครื่องฟิตนะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับนี่ เลขแผ่นเพจอยู่ครบสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบซีลเดิมสภาพเดิมฝาเดิมนะครับซีลเดิมแบบนี้นะครับ โครงสร้างนะครับบอกเลยว่าเดิมนะครับนี่โครงสร้างนะครับแกนซ้ายแกนขวาเดิมๆทั้งหมดแผ่นเพจอยู่ครบนะครับฝาเดิมซีลเดิมนะครับฉนวนต่างๆเนาะอยู่ครบเดิมเลยนะครับเครื่องเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้าใช้งานได้ปกตินะครับ นี่คานหน้าเดิมนะครับ ABS 4 ล้อเครื่องไม่มีแกะไม่มีไขขยับแดงสิ้นนะครับเครื่องแน่นเครื่องฟิต 389,000 นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับมาต่อกันที่ตัว Revo 2.4 ตัว J Plus ปี 19 ในราคาแค่ 369,000 นะครับตัวนี้นะครับได้ตัวหน้าหล่อเหมือนกันนะครับ ตัวตาปั๊ม L อยู่ครบเห็นไหมครับนี่คานหน้าเดิมสภาพเดิมสวยนะครับ รถสวยนะครับ แผ่นเพจนะครับเดือนมีนาเนาะนี่อยู่ครบเลขคมเลขเฟรมอยู่ครบนะครับฝาเดิมซีลเดิมนะครับสภาพสวยนะคันนี้สภาพสวยเลยนะครับ คันนี้ราคาดีนะครับ 369,000 ซื้อได้ครับ ผ่อนประมาณ 6,600 6,700 นี่ครับนี่ครับเลขโคมเลขเครื่องเดิมสภาพสวยนะครับ คันหน้าเดิมเช่นกันนะครับ แล้วก็ต่ออีกคันหนึ่งสุดท้ายเป็นตัวสูงนะครับ4ประตู รถยังไม่ล้างแดงสิ้นนะครับนี่คราบเคลอะปกติเนาะ RL อยู่ครบ คันหน้ามีการใช้งานก็มีริ้วรอยปกติแบบนี้นะครับแผ่นเพจอยู่ครบเลยนะครับ ฝาเดิมเครื่องเดิมนะครับ 2.4 ลิตรทั้งหมด 3 คันนี้นะครับราคาเริ่มต้นที่ 369,000 389,000นะครับแล้วก็ 4 ประตูออโต้ยกสูงปี 19 ราคาอยู่ที่นะครับ 529,000นะครับ ลูกค้าสนใจกระบะคันไหนนะครับ add ไลน์มาทำได้เลยนะครับ ราคาถูกสุดอยู่แค่ 369,000นะครับ ถูกถูกคุ้มๆแบบนี้ บอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดกันนะครับ กระบะสวยน่าใช้เกียร์ออโต้ทุกคันนะครับ ขับสนุกขับมันแน่นอนนะครับ ใช้งานยาวๆทนๆ ต้อง Toyota Revo เท่านั้นนะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยทุกคันมีแคมเปญแถมให้ทุกคันเลยนะครับ โปรแถมให้คุ้มๆแน่นอนนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์นะครับ 094 789 4848 นะครับ add ไลน์ดีทักมาได้เลย รถสวย น่าใช้เกรด A แบบนี้ วันนี้ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเป้เพชรยนต์นะครับเป้เพชรยนต์นะครับ วิศวะฝ่ายขายรถกระบะมือ 2 เท่านั้นเลยนะครับปรึกษาเรื่องออกรถโทรมาได้นะครับ ย้ำเลยนะครับว่ารู้ตัวว่ารายได้ 2 เท่าของค่างวดนะครับ ไม่ติดภาระนะครับ หรือนะครับไม่มีขึ้นรถติดแบล็คลิสต์โทรมาได้ปรึกษาได้นะครับ ย้ำเลยนะ คุณได้รถสวยไปใช้แน่นอน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ